สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello English
Hello English
อะไร
โทรศัพท์เข้า
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮัลโหล Who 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 are you? No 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 bye
อ้าวใครโทรมาคะแท็ก
งงเหมือนกันใครโทรมาอยู่ดีมาถึงก็พูดภาษาอังกฤษ รัวเป็น เอ็ม สิบหก เลย
Yeah.
แท็กกว่าจะคิดประโยคจะตอบได้ก็ไม่ทันแล้ววางบายไปแล้วเขาคงคิดว่าแท็กชื่อว่าบายแหละ
<laughs> So why didn't you ask who's calling?
ก็จะถามอยู่แล้วแต่มันนึกประโยคไม่ทันไงแล้ว
Oh.
บางทีเนี่ยฝรั่งบางคนก็พูดเร็วมากกว่าเราจะนึกประโยคเสร็จเนี่ยเขาก็วางสายไปแล้ว
Mm. Oh.
ไหนๆโรซี่วันนี้รบกวนหน่อย
Okay. <laughs>
สอนประโยคในการรับสายโทรศัพท์ให้แท็กหน่อยสิ
Sure. Okay, so which sentence do you want to know first?
คือประโยคที่แท็กอยากรู้อย่างเช่นแท็กเบื่อคำว่าเบื่อคำว่า hello อยากจะแบบโทษนะครับไม่ทราบว่าใครโทรมาครับอย่างเงี้ย
Okay, <laughs> so we would say, may I ask who's calling?
อ๋อก็เหมือนจะถามว่าใครที่อยู่ในสายใช่ไหมประโยคต่อไปที่แท็กอยากรู้เลยนะครับก็คือประโยคว่ารอหน่อยนะรอสักแป๊บหนึ่ง
Hi. Mm. Okay, so you can say, wait a minute, but if you want to be more polite,
Yeah
you can say, one moment, please.
ก็คือกรุณารอสักครู่
ใช่ค่ะ
และถ้าแท็กจะพูดประโยคว่าคนที่คุณเนี่ยต้องการจะคุยด้วยตอนนี้เขาไม่สามารถมารับสายได้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรหรอครับ
Mm. Okay, so we would say he or she is not available at the moment.
คนคนนั้นที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ประโยคสุดท้ายก่อนวางสายถ้าแท็กอยากจะถามเขาว่าอยากจะฝากข้อความเอาไว้ไหมแท็กจะพูดว่าอะไรครับ
Mm, okay, so we would say, would you like to leave a message?
Would you like to leave a message?
Good.
ถ้าเป็นซอสแสดจะเป็นไส้กรอก
<laughs> Would you like to leave a sausage? <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้นะ a message
A message.
โอเค
Would you like to leave a message?
โอเคนะครับนี่คือประโยคการรับสายทั้งหมดต่อไปนี้นะครับถ้าฝรั่งโทรมาหาคุณคุณไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
ใช่ไม่ต้องกลัว
รับสายแล้วพูดประโยคเหล่านี้ไปเลย
อืม
นะครับตอนนี้เรามาทวนประโยคที่เกี่ยวกับการรับสายโทรศัพท์กันดีกว่าครับ
Okay, so starting with the first sentence. May I ask who's calling?
ไม่ทราบว่าผมคุยกับใครอยู่ครับ
One moment, please.
กรุณารอสักครู่ครับ
He or she is not available at the moment.
เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นไม่สามารถรับสายได้ในขณะนี้
Would you like to leave a message?
คุณต้องการจะฝากข้อความทิ้งเอาไว้ไหมครับนี่
Mm.
โทรมาเลยฝรั่งโทรมาเลย
Yeah, come on, come on.
โทรมา
I'm waiting. <laughs>
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Hello English ติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับบนโต๊ะนี้เลยนะครับ
Hello English. Mm.
<laughs> วันนี้แท็กและโรซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสถานที่สวยงามอลังการงานสร้างแบบนี้ครับ Beach Hotel ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ See you next time.
ับ
So, would you like to leave a sausage?
แย่
<laughs>
กำลังหิวพอดีเลย ทิ้งเอาไว้เลย เดี๋ยวกินให้หมดเลย
Okay.
โอเค